หนุ่มเจมมาเป่าคาถาเรียกปลาครับ โอ้ <laughs> โอ้ คาถาเรียกปลา คาถาเรียกปลาก็คือ ในเกม อาหารปลาเนี่ยครับ เรียกได้แน่นอนครับ นี่อยู่ที่วัดป่าห้วยลาด อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ